ทะเลจีนตะวันออก มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และทะเลญี่ปุ่น ภายในเวลาเพียงวันเดียว น่านฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เห็นภาพที่พบได้ยากยิ่ง เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าของจีนและรัสเซีย ปรากฏตัวพร้อมกันในพื้นที่ปฏิบัติการเดียวกัน ขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ถูกบังคับให้ส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นบินฉุกเฉิน เปิดใช้กระบวนการป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งโดยปกติจะใช้เฉพาะเมื่อความเสี่ยงด้านความมั่นคงเกินระดับปกติ และท่ามกลางความเคลื่อนไหวทั้งหมดนั้น ปักกิ่งและมอสโกได้ออกแถลงการณ์ในทิศทางเดียวกันว่า ปฏิบัติการดังกล่าวไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ฝ่ายที่สามใดๆ แต่ในภูมิรัฐศาสตร์ บางครั้งถ้อยคำว่าไม่มุ่งเป้าไปที่ใคร กลับเป็นประโยคที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องตั้งใจฟังมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม โฆษกกระทรวงกลาโหมจีน จาง เสี่ยวกัง ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า การลาดตระเวนทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ร่วมระหว่างจีนและรัสเซียครั้งที่ สิบ ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ตามคำชี้แจง นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนความร่วมมือทางทหารประจำปีระหว่างสองประเทศ ซึ่งได้กำหนดไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่ปฏิกิริยา ตอบสนองฉับพลันต่อเหตุการณ์ระหว่างประเทศใดๆ จีนเน้นย้ำว่า เป้าหมายของการลาดตระหนกคือการแสดงความมุ่งมั่น และขีดความสามารถในการประสานงานของทั้งสองฝ่าย ในการรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาค พร้อมทั้งปกป้องสันติภาพและเสถียรภาพ ในวันเดียวกัน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน กัว เจียคุน ได้ย้ำจุดยืนดังกล่าวอีกครั้ง ซึ่งสะท้อนว่า สารที่ส่งออกมาไม่ได้มาจากฝ่ายทหารเพียงฝ่ายเดียว แต่ยังได้รับการรับรองในระดับการทูต กล่าวอีกนัยหนึ่ง นี่ไม่ใช่เสียงของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หากแต่เป็นจุดยืนอย่างเป็นทางการของรัฐจีน อย่างไรก็ตาม ในโลกของยุทธศาสตร์ แถลงการอย่างเป็นทางการ มักเป็นเพียงเปลือกนอก สัก สิ่งที่ประเทศอื่นให้ความสนใจมากกว่า คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ปฏิบัติการ คำแปลภาษาไทย ปฏิกิริยาของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เกิดขึ้นแทบจะในทันที โตเกียวและโซลต่างออกแถลงการว่าเครื่องบินทหารของจีนและรัสเซียได้บินเข้าใกล้น่านฟ้าของตน ก่อให้เกิดสถานการณ์ที่บังคับให้กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศ ต้องตอบสนองอย่างเร่งด่วน กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นแจ้งว่า กองบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศภาคตะวันตกเฉียงใต้ของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศ ได้สั่งให้เครื่องบินขับไล่ขึ้นบินเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์ ขณะที่ทางฝั่งเกาหลีใต้ คณะเสนาธิการร่วมก็ยืนยันการระดมเครื่องบินขับไล่ขึ้นบินฉุกเฉินเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด สำหรับญี่ปุ่น ปฏิกิริยานี้ไม่ได้เป็นเพียงประเด็นทางเทคนิคทางทหารเท่านั้น แต่เกิดขึ้นท่ามกลางบริบทที่ความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นกำลังเผชิญแรงกดดันทางการเมืองอย่างหนัก โดยเฉพาะหลังจากถ้อยแถลงที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งของนายกรัฐมนตรี ทาคาอิจิ ซานาเอะ เกี่ยวกับไต้หวัน ในสายตาของผู้วางแผนด้านความมั่นคงของญี่ปุ่น กิจกรรมทางทหารขนาดใหญ่ใดๆของจีนที่เกิดขึ้นใกล้เขตป้องกันภัยทางอากาศ ล้วนมีนัยสำคัญที่ก้าวข้ามกรอบของคำว่ากิจกรรมตามปกติประจำปี ภาพที่กองทัพอากาศจีน และกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เผยแพร่ในเวลาต่อมา ยิ่งดึงดูดความสนใจของผู้สังเกตการณ์มากขึ้น ฝ่ายจีนได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก คา ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีขีดความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธพิสัยไกล พร้อมด้วยเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เค เจ ห้าร้อย ยา ที่ทำหน้าที่ควบคุมและประสานการใช้ห้วงอากาศ เครื่องบินขับไล่ เจ สิบเอ็ด เจ สิบหก และ ซู สามสิบ ทำหน้าที่คุ้มกัน ก่อให้เกิดรูปแบบการรบหลายชั้น ขณะที่ฝ่ายรัสเซียได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ ทู เก้าสิบห้า มิลลิวินาที ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น พร้อมด้วยเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อาร์ ห้าสิบ บูและเครื่ององบินขับไล่ซู สามสิบ นี่ไม่ใช่กองกำลังที่จัดขึ้นเพื่อการแสดงเชิงสัญลักษณ์ หากแต่เป็นโครงสร้างการปฏิบัติการทางทหารอย่างครบถ้วน ซึ่งจำลองสถานการณ์ที่ต้องอาศัยการประสานงานในระดับสูง ระหว่างกำลังรบ ตั้งแต่การบังคับบัญชา การเตือนภัยล่วงหน้า ไปจนถึงการโจมตีและการคุ้มกัน การปรากฏตัวพร้อมกันของอากาศยานหลายประเภทเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ระดับความเชื่อมั่นและความเข้ากันได้ระหว่างกองทัพทั้งสอง ได้ก้าวพ้นช่วงการทดสอบ และเข้าสู่ระยะของการปฏิบัติการจริงแล้ว ตามข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะ การลาดตระเวนครอบคลุมน่านฟ้าเหนือทะเลญี่ปุ่น ทะเลจีนตะวันออก และพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก โดยใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง กระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันว่าเที่ยวบินดังกล่าวไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ฝ่ายที่สามใดๆ และปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ในบริบทของเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเส้นทางเดินเรือเชิงยุทธศาสตร์ ฐานทัพทหาร และผลประโยชน์ด้านความมั่นคงทับซ้อนกันอย่างหนาแน่น การเลือกพื้นที่และช่วงเวลาของการปฏิบัติการนั้นย่อมมีในเชิงยุทธศาสตร์ในตัวของมัน นี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เมื่อจีนและรัสเซียได้ดำเนินการลาดตระเวนทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกันครั้งแรก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งสองประเทศได้รักษากิจกรรมนี้ไว้อย่างสม่ำเสมอ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ความถี่อยู่ที่ปีละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา ความถี่ได้เพิ่มเป็นปีละสองครั้ง โดยการลาดตระเวนจัดขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันของปี ในปี สองพันยี่สิบสาม กิจกรรมลักษณะเดียวกันนี้จัดขึ้นในเดือนมิถุนายนและธันวาคม และในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังคงดำเนินต่อไปในเดือนกรกฎาคมและพฤศจิกายน การลาดตระเวนครั้งล่าสุดนี้นับเป็นครั้งที่สิบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่โครงการทดลองอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่มั่นคงของความร่วมมือทางทหารทวิภาคีแล้ว ตุทา ที่น่าจับตามองยิ่งกว่านั้นคือ เพียงไม่กี่วันก่อนการลาดตระเวนครั้งนี้เมื่อวันที่ หก ธันวาคม กระทรวงกลาโหมจีนได้ประกาศว่ากองทัพจีนและรัสเซียได้จัดการฝึกร่วมต่อต้านขีปนาวุธเป็นครั้งที่สามในรัสเซีย กระทรวงเนี้เน้นย้ำว่าการฝึกดังกล่าวไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ฝ่ายที่สามใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างประเทศหรือภูมิภาคในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม นี่กลับเป็นการฝึกร่วมต่อต้านขีปนาวุธครั้งแรกระหว่างสองประเทศ หลังจากหยุดชะงักไปนานถึง แปด ปี ก่อนหน้านี้ ทั้งสองฝ่ายเคยจัดการฝึกบัญชาการต่อต้านขีปนาวุธร่วมกันครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบหก และการฝึกจำลองการบัญชาการต่อต้านขีปนาวุธร่วมกันอีกครั้งหนึ่งที่กรุงปักกิ่งในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด การกลับมาเริ่มต้นความร่วมมือในด้านการป้องกันขีปนาวุธอีกครั้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักที่อ่อนไหวที่สุดของความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ แสดงให้เห็นว่าระดับความไว้วางใจและการประสานงานระหว่างสองประเทศกำลังถูกยกระดับขึ้นสู่ขั้นใหม่ และเมื่อพิจารณาการฝึกดังกล่าว ควบคู่กับการลาดตระเวนทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ ที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันถัดมา ก็ยากที่จะมองว่านี่เป็นเพียงความบังเอิญ หากแต่มีนักวิเคราะห์จำนวนมาก มองเห็นลำดับของการเคลื่อนไหวที่ถูกจัดวางตามช่วงเวลาอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งสารถึงความสามารถในการประสานงานอย่างรอบด้าน ตั้งแต่การป้องกันไปจนถึงการรุกจากระดับยุทธวิธี สู่ระดับยุทธศาสตร์สำหรับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ลำดับของกิจกรรมเหล่านี้ได้เพิ่มความรู้สึกไม่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ท่ามกลางสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงของภูมิภาคที่ซับซ้อนอยู่แล้วสำหรับสหรัฐและพันธมิตร นี่คือการย้ำเตือนว่า จีนและรัสเซียไม่ได้ร่วมมือกันเพียงในเชิงการเมืองเท่านั้น แต่กำลังแสดงศักยภาพในการประสานงานทางทหารในพื้นที่ที่อ่อนไหวที่สุดโดยตรง และสำหรับประเทศอื่นๆในภูมิภาค เหตุการณ์นี้ได้ตั้งคำถามถึงอนาคตของระเบียบความเมมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ประเด็นแกนกลางไม่ใช่ว่า จีนและรัสเซียมีสิทธิ์ดำเนินกิจกรรมทางทหารร่วมกันตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ หากแต่เป็นว่าความถี่ขนาด และขอบเขตของกิจกรรมเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และจะส่งผลต่อการรับรู้ด้านความมั่นคงของประเทศอื่นๆ อย่างไร เมื่อการลาดตระเวนและการฝึกซ้อมเชิงยุทธศาสตร์เกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ เส้นแบ่งระหว่างเสถียรภาพกับการยับยั้งก็ยิ่งพร่าเลื่อน ด้านหนึ่ง สิ่งเหล่านี้อาจช่วยรักษาดุลยภาพเชิงยุทธศาสตร์ แต่อีกด้านหนึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงของการคำนวณผิดพลาดในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดสูง และนี่คือคำถามใหญ่ที่ยังเปิดไว้ การบินต่อเนื่องยาวนาน แปด ชั่วโมงเหล่านั้น จะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ปกติของภาพความมั่นคงในภูมิภาคหรือไม่ หรือกำลังส่งสัญญาณถึงยุคใหม่ ที่มหาอำนาจพร้อมจะแสดงขีดความสามารถทางทหารมากขึ้น เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง เอเชียตะวันออกเฉียงเหนือกำลังเข้าใกล้เสถียรภาพที่ตั้งอยู่บนดุลอำนาจมากขึ้น หรือกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งดุลยภาพที่เปราะบาง ซึ่งเพียงเหตุการณ์เล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ผลกระทบใหญ่ได้ คำตอบอาจยังไม่ปรากฏในวันนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือทะเลจีนตะวันออกและมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกได้ชี้ชัดอย่างหนึ่งว่า ภาพรวมความมั่นคงของภูมิภาคกำลังขยับเปลี่ยนไปทีละขั้น ในความเงียบงันแต่หนักแน่น และบ่อยครั้งเองในช่วงเวลาที่ดูเหมือน ปกติเช่นนี้ ระเบียบใหม่ก็มักเริ่มก่อตัวขึ้น แล้วคุณล่ะ มองเห็นในชุดปฏิบัติการนี้เป็นความพยายามรักษาเสถียรภาพ หรือเป็นสัญญาณของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทวีความรุนแรงขึ้น ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และสมัครรับข้อมูลจากช่อง เพื่อจะได้ติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกที่เป็นกลาง และมองระยะยาวเกี่ยวกับจุดร้อนทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งกำลังกำหนดโลกที่เราอาศัยอยู่ในวันนี้